ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉาย โมดิฟาย ไฟฉายแรงสูง by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เออเดี๋ยวมาดูไฟฉายยี่ห้อ Convoy รุ่น เอส สอง Plus นะครับ ก็ตัวนี้นะลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ บอกว่าเปิดแล้วแสงหรี่หรี่ทุกโหมดเลยนะครับ ก็ผมได้ทำการเปลี่ยนวงจรไปใหม่ให้นะครับ ก็เปลี่ยน driver ใหม่นะก็เนื่องจากตามสภาพนะครับ ก็คือใช้งานมานานนะ แสงอาจจะไม่แรงไม่สว่างนะครับ ก็เป็นที่ว่าเราใช้งานมานานนั่นเองนะ ก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะครับ ก็เปลี่ยนวงจรให้ใหม่นะ แต่ว่าไม่ใช่วงจรรุ่นเดิมนะครับ รุ่นเดิมผมไม่มีไม่มีเปลี่ยนแล้วด้วย รู้สึกเอ่อวงจรที่ที่ติดมานะครับ มันน่าจะเลิกผลิตไปแล้วด้วยนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนวงจรให้ใหม่นะ เป็นรุ่นเอ่อ Convoy สิบสอง Group Mode นะครับ แล้วก็โมเพิ่มความแรงเพิ่มกระแสเข้าไปให้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาลองทดสอบโหมดกันนะครับ อ่า อันนี้โหมดหนึ่งนะครับ โหมดหนึ่งก็คือแค่หนึ่งลูเมน มันจะน้อยมากนะ แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้จะมีห้าระดับแสงนะครับ ตัวนี้มีห้าระดับแสง หกเป็นสโตบนะครับ เจ็ดเป็นไฟฉายจักรยานนะครับ เขาเรียกโหมดไฟฉายจักรยาน ไฟหน้าจะติดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีแสงแฟลชกระพริบนะครับ อันนี้เขาเรียกโหมดไฟฉายจักรยาน แล้วก็นี่จะเป็น เอส โอ เอส นะครับ <coughs> เอส โอ เอส ก็เป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือนั่นเอง อ่า แล้วกลับมาวนลูปมาที่โหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีห้าระดับแสง หกเป็นสโตบ เจ็ดเป็นไฟฉายจักรยาน แปดเป็น เอส โอ เอส นะครับ เป็น เอส โอ เอส นะ เนี่ย ก็คือจะมีทั้งหมด แปด โหมดนะครับ ส่วน สิบสอง กรุ๊ปโหมด ก็จริงๆมันก็มีวิธีกดอีกนะครับ แต่ก็เพื่อไม่ให้ป้องกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ไม่ให้สับสนนะ ก็จะตั้งเป็นโหมดตั้งค่าของโรงงานไปให้นะครับ ก็สำหรับ Convoy ตัวนี้ เอส สอง ตัวนี้นะครับ ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของได้นะครับ อ๋อ ค่าความสว่างนะครับ ก็ตัวนี้น่าจะเป็นหลอด เอ่อ เอ็ก เอ็ม แอล สอง ยู สี่ D Dome นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแบบรุ่นแรกๆเลยที่ เอ่อ ทำ D Dome เล่นกันนะครับ สำหรับสายช่างนะ หลอดที่เป็นดีโดมเนี่ยก็คือจะเอาโดมที่เป็นใสๆบนหน้าหลอดเนี่ยออกทั้งหมดนะครับ หลอดตัวนี้สร้างความ <laughs> สร้างความ เจ็บปวดให้กับช่างมาเยอะนะครับหรือพวกสายโมนะครับ ก็คือเวลาดีโดมแล้วหลอดไม่ออกนะครับแต่มัน <laughs> ไอตรงที่ออก เนี่ยคือสายไฟที่อยู่ตรงหน้าหลอดเส้นเล็กๆนะครับตรงนี้เห็นไหม มองดีๆจะมีสายไฟเส้นเล็กอยู่สามเส้นนะครับ เนี่ยพอมันจะมีแล้วก็มันจะมีโดมใสๆนะครับเป็นการเคลือบไว้เพื่อให้แสงกระจาย รอบเอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ เนี่ยก็เป็นพวกไฟฉายสายโมนะครับจะทำให้แสงพุ่งมากขึ้น แล้วก็แสงออกมาเหลืองอย่างสวยงามนะครับไม่เหลืองเข้มเกินไป ไม่ขาวจนเกินไปนะครับมันจะให้แสงประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย เค นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยผมก็ ทำ ทำพังมาก็เยอะนะ <laughs> กว่าจะเป็นช่างได้นะครับกว่าจะเป็นช่างโมหายนะสำหรับขายที่เป็นหลอดเอ่อ เอ็กซ์ เอ็ม แอล สอง ยู สี่ ตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยผมเคย <laughs> เคยทำดีโดมเสียมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าสิบหลอดนะครับกล้าพูดได้เต็มปาก แล้วก็ทำดีโดมเสียทีเดียวเลยตั้งแต่ตอนหัดโมใหม่ๆยี่สิบหลอด รวดเลย <laughs> ไม่เป็นไรเราอยากโมเราอยากเป็นนะครับ สำหรับช่างนะสายช่างเนี่ยจะรู้ดีเลยว่าต้องเก็บตัวถึงจะรู้ว่า ทำแบบไหนอะไรยังไงนะ ก็โอเคนะครับก็สำหรับไฟฉายตัวนี้นะ เดี๋ยวเต็มส่งกลับหาพี่เจ้าของได้แล้วนะครับก็คือเสร็จแล้วนั่นเอง โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นนะครับพี่ๆท่านใดสนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้นะครับช่างมิ้นนะครับ ขอเป็นช่วงเวลาที่ติดต่อนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ช่วงดึกๆกว่านั้นเออผมไม่ขอรับ สายใดๆนะครับถือว่าเป็นเวลาพักผ่อนนะครับ ก็ บางทีนะครับลูกค้าส่งมา เอ่อโทรมาตอนตีสองแบบเนี้ย <laughs> มันไม่ใช่เวลาที่ผมจะต้องคุยโทรศัพท์นะพี่นะ ก็โอเคนะครับก็ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมินนะครับสวัสดีครับ